วันนี้ผมมารีวิวเจ้า Ninja 300 คศ 2015 นะครับ คันนี้ได้กุญแจ 2 ดอกมานะครับ เดี๋ยวดูตัวรถรอบคันกันนะครับ คันนี้ริ้วรอยตามการใช้งานนะครับผม แล้วก็ข้างหน้านี่จะเป็นครอบหน้าแต่งของตัว Ninja 300 นะครับเขาเสริมเข้ามาให้เป็นตัวของแต่งนะครับ ตัวท่อเป็นท่อฟูลนะครับ ผมปลาย Akrapovic นะครับ ยางหน้าหลังสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขเครื่องเลขคอนะครับ ไม่ใช่นะครับ พูดผิด เดี๋ยวเราจะมาดูเลขไมล์กันต่อนะครับนี้มาได้กุญแจ2ดอกนะครับ <coughs> เลขไมล์ 43,000นะครับ ฟังเสียงเครื่องกันนะครับผม รถสตาร์ทติดง่ายนะครับ แต่ดังปกตินะครับ เสียงเครื่องไม่มีก๊อกมีแก๊กนะครับ บอกเลยนะครับคันนี้สวยๆนะครับ เปิดไฟหน้าก่อนไฟสูงติดปกตินะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจหรือว่าหารถคู่ใจอยู่ในคันนี้ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับเจ้า Ninja 300 นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ